โอ้ยกระบอกเด้กระบอกโดนละเด้นี่แหละเขาเอิ้นว่าอัน อาทิตย์ผู้ทิศผู้ครับเป็นลูกคนที่
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน
สามของพ่อใหญ่คุณแม่ตุนโมกหอมครับนี่เพราะว่า
กราบขอบพระคุณคุณแม่กรเป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋า
จะให้ บอกรายละเอียดก็ได้ <laughs> แต่ว่าพูดจังนึงก็บ่ฮู้อีหลีนั่นล่ะเพราะว่ามันจังใดล่ะคือจัง
ร่วมสมทบทุน กองกฐินนะคะ
ผู้ใดมาเว้าครับตั้งแต่ยะนี้ผมก็ได้เห็นพิธีกา ผมก็ว่าตะปูขำเพื่อกัน กับตัวแทนของปูขำเห็นอย่างรีบๆมาว่าปูขำเด้อว่า มันแห่แม่นพิธีกาตัวนี้ว่า โอ้ยผู้บ่าวเหลือน้อยไปซุมือครับผมก็จังคือกันนั่นล่ะ
อนุโมสาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะแม่จ๋าคุณแม่กรคุณพ่อกอล์ฟค่ะสาธุบุญจ้าที่ร่วมสมทบทุน
เฒ่าไปซุคนนั่นล่ะเด็กน้อยก็ ใหญ่ขึ้นมาก็บ่ตันบ่แนะนำก็เพิ่นก็บ่ฮู้ว่า
นะคะกับครอบครัวของพี่เพชรนะคะบุญกฐินค่ะแม่
เป็นจังใด ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันทอดนะคะแม่จ๋า
อ่าน จังใดก็ให้ทั้ง
ค่ะ
พิธีกรหรือทั้งโฆษกเพิ่นเว้าไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ผมก็จะได้
กราบขอบพระคุณมากจ้า
ขอตัวกลับ